สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ครับต้องบอกว่าเป็น EP ที่แหวกเลยก็ว่าได้สำหรับทุกคนที่เคยติดตามชีวิตนักบอลวันนี้เราเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยนะเราจะไปติดตามชีวิตหมอตัวเล็กๆคนหนึ่งแล้วเราไปดูกันว่า เขาเป็นใคร ใครอยากรู้ ไปชมครับแต่ที่สำคัญครับขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับกัปตันแปะครับ @PAE18 ครับช่องทางดูฟุตบอลฟรีดีไม่มีค่าใช้จ่ายครับขอบคุณครับนี่ครับเสื้อผ้าครับพิมพ์ลายแบรนด์คอมพาร์ตครับ คิดถึงเสื้อกีฬาคิดถึงเสื้อพิมพ์ลายคิดถึงเสื้อคอมพาร์ตครับแล้วก็ต้องขอบคุณครับสำหรับแข้ง 2Z Carbon ครับสำหรับแข้งเสริมใยเหล็กครับเจ้าแรกของประเทศไทยเลยแล้วก็ขอบคุณครับเสี่ยป้องรับซื้อรถมือสองครับโดยเฉพาะ Honda ครับจบไวที่สุดราคาดีที่สุดในกรุงเทพและปริมณฑลครับเราไปดูกันหมอคนนั้นเป็นใครแต่ที่สำคัญ EP นี้บอกได้เลย โอ้ยทางของนาน <laughs> ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ในช่องบังนานจัดให้ V2 ค่ะ ขอบคุณนะคะ เอื้อเฟื้อสถานที่การถ่ายทำค่ะ God Matter จังหวัดสระบุรี
หมอ
ฮะ
ช่องกู
อ่ะโอเค
<laughs> โอ้โหออกแนวเป็นเจ้าของช่องซะแล้ว
โอ้อยาก เอาไม่ได้อยากมีรายได้เพิ่ม
จริงเหรอ
เอ้ยจริงอยากมีช่อง
รู้ว่าถ้าอยากกฎของการจะเป็นเจ้าของช่องเนี่ย มันต้องทำไง
อ่ะต้องทำยังไง
ก็ต้องเป็นเมียเจ้าของช่อง
อ่าหางานได้ละหนึ่งบ้านพัก
<laughs> เฮีย ต้องบอกอย่างนี้รายการนี้อาจจะเป็นรายการใหม่ในช่อง แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นอะไรเดิมๆอยู่ยังเป็นอะไรเดิมๆยังลงในช่องของนักฟุตบอลอยู่แต่ว่าโอกาสข้างหน้าอาจจะแยกออกมาเลยอีกช่องหนึ่ง
ชื่อช่อง
ชื่อช่องอะไรนะมิน ช่องอะไร หมีจ๋าบังมาแล้ว
เออ
เดีย เดีย ถ้าช่องอย่างนี้เดีย
หมีไงชอบหมีผู้หญิงชอบดูหมี
หมี ใช่ผมก็จะเอาหมีเนี่ยไปฝากผู้หญิง
ส่วนบังก็ชอบดูหมี
ใช่บางนางก็ชอบดูหมีนะ
โอเค
อ่ะหมอแนะนำตัวท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัลยาณีดวงปากดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อแนทหรือหลายๆคนเรียกว่าหมอแนท69
เจนดูทำไมต้อง69อ่ะ
เออ 69นี่เป็นเลขสายมูค่ะ
อ๋อ
ใช่ทำงานก็อยู่ที่ 1669ใช่เกี่ยวกับกู้ชีพแล้วก็ทะเบียนรถ69เบอร์โทรศัพท์69แล้วก็เชื่อว่าทุกคนหกล้มได้และก้าวเดินต่อไป
อ่ะฮะ ครับ อ่ะฮะ อ่ะฮะ เจนลู
เอ
ถ้าทัศนคติดี
ดีดี
ทุกอย่างดีแน่หมองานดีมาก
ดีหมด
<laughs> เออแล้วชื่นชอบฟุตบอลได้ไงก่อน
ตอนแรกอะไม่ชื่นชอบเลยก็คือไม่ได้อยู่วงการฟุตบอลเลยค่ะแต่ว่าพอดีได้รับโอกาสจากคุณพ่อสมหมายโอโซนสระบุรีค่ะ
นะฮะ อ่าฮะ
ให้ไปทำงานเกี่ยวกับดูแลน้องๆนะคะ
อ่าฮะ
ของดากอนU23อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็ได้ไปดูแลเด็กๆอ่อนๆก็เลยหลังจากนั้นก็เลยได้เข้าสู่วงการฟุตบอล
อือฮึอือฮึ อ่าฮะ
ก็ได้มีการไปดู ดูแลนักเตะให้คุณพ่อด้วยบางครั้งอะค่ะ
อือฮึ
ของทีมโอโซนสระบุรี
สนามแรกที่เราเจอกันสนามที่ไหนนะ
สนามแรกที่เราเจอกันไม่ใช่สนามทำงานเป็นสนามที่หนูอะเอาของไปสวัสดีปีใหม่ทีมผู้จัด
เฮ้ยจริง
จริงแต่เราเจอกันเพราะว่าด้วยบุคลิกตอนนั้นคือไปชุดไปเวทไม่ใช่ชุดทำงาน
อ่าฮะ แล้ววันนั้นไปแล้วได้เคสพอดีเลย
ใช่ใช่ไหลหลุด
ไหลหลุดปทุมชูทองไหลหลุดครับและนี่ไปแบบไปช่วยปทุมชูทองแต่ถ้าผมหารูปเจอผมจะขึ้นให้เลยหน้าปทุมชูทองเป็นแบบนี้
ใช่ ไปช่วย ใช่ โอ้โห เป็นไวรัลมาก
<laughs> แล้ว ไปไวรัลว่า
เช้ามาขึ้นเมนเดี๋ยวเพื่อนส่งกันให้ควักเลย
เออจริงเหรอ
ใช่อีเสื้อเขียวนี่ใครเออก็กูเองไงเออ
เออเด้ เออ แล้วหลังจากที่เราได้ชื่นชอบฟุตบอล ได้ชื่นชอบฟุตบอลแล้วอะไรแล้วทุกอย่างแล้วอะไรที่ดึงดูดใจเราในสนามฟุตบอลมากที่สุด
อันดับแรกเลยของการทำงานใช่ไหมคะอันดับแรกเลยคือเวลาผู้จัดมาติดต่อเนี่ยคืออันดับแรกเลยค่าตอบแทน
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเคเราได้รายได้เพิ่มนอกว่างเวรจากการทำงานละจากการขึ้นเวรละที่โรงพยาบาลเราก็ได้รายได้เสริม
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ความโชคดีของเนี้ยก็คือผู้จัดที่มาจ้างหรือบอสของทีมนั้นๆนะคะเป็นคนที่น่ารัก
อ่าฮะ
เขาให้โอกาสเราแล้วก็เจอนักเตะที่น่ารัก
อือฮึ
เราได้ร่วมเหมือนเขาให้โอกาสนะ
อือฮึ
ทีมที่มีคุณภาพกับนักเตะที่มีคุณภาพก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
อยากทำงานกับเขาเพื่อเพิ่มศักยภาพตัวเอง
อ่าฮะ
ใช่
แล้วหลังจากที่เราได้ไปเจอนักเตะที่มันดีๆแล้ว
อืม
มีนักเตะไม่ดีบ้างไหม
ส่วนมากนักเตะ
ที่คิดกับเราอ่ะที่คิดกับเราไม่ดีอ่ะ
ถ้าเขาคิดกับเราส่วนมากเขาก็จะคิดดีๆมีแต่คิดไม่ดีแต่นอกสนามมีนักเตะอาจจะคิดไม่ดีเออ
เอาคิดดี อ๋อ ก็ธรรมดาหมองานดี คนภาคก็คิดไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่แต่
รายได้ของหมอแนทอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
มากที่สุดเท่าไหร่
ถ้าได้แชมป์ก็ไม่ต่ำกว่า15,000มีอัดฉีดด้วย
มีอาชีพด้วย
ใช่
อ้าวทำไมไม่ได้เงินอาชีพกับเขาอ่ะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้แต่ตอนที่เขาจ่ายค่าตัวมาเขาให้นะความน่ารักของบอสของทีมนั้นๆที่ให้มาค่ะเพราะว่าเขาก็อาจจะมองว่าเอ้ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมอะไรอย่างนี้ใช่ให้มาแต่ขอบคุณนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อือฮึอือฮึ ขอบคุณนะฮะก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร
อืมรับเต็มที่ค่ะ
เรื่องเงินดีไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้เลย
เออ แล้วถามจริงๆนะ มีนักฟุตบอลทีมไหนเคยทักมาจีบเราปะ
บอกชื่อทีมได้เหรอ
ไม่บอกที่ทีมเคยมีไม่มีแค่นั้น
อ่า มีแต่ว่าไม่ใช่คนในทีม
ไม่ใช่คนในทีม
ตัดคนในทีมออกนอกทีม
อ่ะ มาประมาณไหนมาประมาณไหนอยากรู้อยากรู้อ่ะ
ขอไปด้วย
ขอไปด้วยนี่คืออะไรอ่ะ
ขอไปด้วยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ก็ขอเดินทางไปด้วยบ้าง
อ๋อ
แล้วก็ทักมาจีบ
รถไม่มีมั่ง
ขอมา
อยากติดรถไปมั่ง
ก็ด้วย
ไปกับเราไหมอะไรเงี้ยเหรอ
แล้วก็อยู่ไหน
เออ
นอนพักไหนอะไรก็มีแล้วก็
เออ กินแล้วยัง
เออมีแฟนยังอะไร
อันนี้หมอตอบว่าไง
อืมก็ตามนั้นแหละค่ะ <laughs> ตามที่เกมไป
ตามที่เก็บไว้
ใช
โอ่เคก็ตามนั้นแหละก็ มันก็ต้องมีบ้างอะนะมันเป็นเรื่องธรรมดานะ
ไม่มี ใช่
คือหมอก็คือเป็นคนที่เข้าคนง่าย
ใช่
คุยกันได้ทุกคน
ได้
ได้ทุกคนไม่ก็
แต่ถ้าแบบไม่ถูกใจก็ไม่คุย
ใช่
เดินหนีเลย
หมอเนี่ยเป็นของจริง
เออไม่ถูกอ้าวเราจะคุยกันเราไม่ถูกกับเขาเราก็จะไปคุยได้ไหมล่ะเออ
อ่ะ แล้วมีเซ็นสัญญากับทีมไหนไหม
ไม่มีค่ะแต่ว่าไปทีมที่รักอยู่
อ๋อเหรอ
ยังมีแผนว่าจะเซ็นแต่ว่ารู้สึกว่าเรายังอยาก ไปกับทีมที่เรารักอ่ะยังอยากเปิดโอกาสตัวเองให้ได้เจอหลายๆทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมอนัทเคยไปทีมไหนมาบ้าง
น้องเชลซี
อืม
ห้างทองโอโซน ห้างทองลุงโลดนี่ก็ต้องเอ็กเชลไหม
อ่าฮะ
แล้วก็ปีนเกลียวค่ะจินภัทร
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็แสงสว่าง
อ่าฮะ
ไอ้สว่างแสง
อ่าสว่างแสง
ใช่ประมาณนี้
ห้าหกทีมเลยเนี่ย
ใช่
นี่ยังไม่ได้มีแบบทีมเล็กๆอีกหลายทีมนะ
ใช่ใช่มีทีมเล็กๆอีกหลายทีม
แล้วข่าวว่าได้ข่าวว่าเคยมีเขาจ้างไปดูแลนักบอลเขาแต่สิ่งที่ได้คือมาคือพีคกว่านั้นคือเขาไม่ให้กลับบ้านจริงไหม
จริงรายการนั้นเราเจอกัน
เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เขาก็แบบติดต่องานมาแล้วก็ให้ค่าตัวให้เราก็เรียกไปตามมาตรฐานเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาจะให้เพิ่มอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ไม่ต้องเอารถไปอะไรเงี้ยไปรถเขา
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาก็โทรเร่งเราใหญ่เลยเราก็
รถธรรมดารถธรรมดาเอานั่งอ่ะเป็นรถ
อ่า
ตู้ทั่วไป
รถตู้ทั่วไปที่มีแค่ไม่กี่ที่นั่งเปิดมาก็ว้าว
อ่ะจริงเหรอ
มีสตาร์บัครอเออ
เจ็ดลูกของแน่ อ่ะแล้ววันนั้นเป็นไง
ก็ทำงานใกล้เสร็จแล้วแมตช์แรกแมตช์แรกก็คือเตะบ่ายๆจะเย็นแล้วอะเนาะก็เออน้องทีมของเขาอะได้เข้ารอบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เตะวันต่อไป
อ่าฮะ
พี่ไม่กลับบ้านนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ซื้อเสื้อผ้าให้
อ่า อ่าฮะได้เสื้อผ้าใหม่
<laughs> ได้เสื้อผ้าไหม
แล้วหมอว่าไง
ไม่เป็นไรค่ะอย่าหนูหาเพื่อนมารับอะไรเงี้ย
คือฉันไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่วันนั้นหนูก็ที่หนูเดินไปหาบางนานเออเริ่มปิดตัวออกไปอ่าใช่แต่นักเตะทุกคนก็รู้นะน้องน้องนักเตะก็เริ่มรู้แล้วนะว่าหนูไม่โอเคอะไรเงี้ย
เอาเหรอ อ่าแต่ว่า อ๋อแต่หมอไม่ได้บอกอะไรผม
ไม่รู้จะบอกจะเริ่มยังไง
ใช่แต่เกือบกลายมายืนคุยกับผมจนคนที่สนามบอกว่าอ่ะบางนานจะเล่นหมอแนทได้เลย
ใช่ที่จริงไม่ใช่เราปิดตัวเขาออกมาเพราะว่า เราเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เออเขาก็เริ่มรู้นะว่าเนี่ยไม่โอเคเขาก็เลยให้ลูกน้องมาส่ง
ใช่ เออ เอาเรื่องจริงนะบางคนเห็นผมเป็นแบบนี้นะ ผมนี่คือ safe zone สำหรับผู้หญิงเลยนะเว้ย
เทปนี้อาจจะเป็นเทปที่เปลี่ยนบางนานก็ได้เอาจริงๆเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำงานเป็นผู้หญิงอะเนาะเราไม่รู้จักใครอะเราเดินไปหาคนที่รู้จักก่อนดีกว่า
เออ ขอบคุณหมอแนทมาก
ขอบพระคุณค่ะเช่นกัน
วันนี้ที่มาพูดให้ผมรู้สึกดีมากเลยเอาคนดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมองผมในทางไม่ดีอย่างนั้นอะหาว่าผมไปคุยผู้หญิงเพราะไอ้นู้นเพราะอันนี้
อ่ะจริงจริง ไม่อย่างล่าสุดที่เจอว่าผู้จัดเอา PR มาให้บางนานเขายังโยนให้คนอื่นเลยค่ะ แล้วก็ไปแล้วก็นัดกันที่อื่นอีกทีนึง
ดิวครับ ไม่ จะดีอยู่แล้ว โอ้โห
เอ้ยอันนี้เรื่องจริงเรื่องดี
ดี อันนี้เรื่องจริงผมเป็นคนเขาเรียกว่าผมเป็นคนที่ชอบคุย คนนู้นทีคนนี้ทีโดยเฉพาะคนที่แปลกหน้าอย่างหมอ <coughs> อย่างหมอเนี่ยเราคุยกันบ่อยเพราะว่า มันเจอกันบ่อยจนทุกอย่างมันเป็น
เราเจอกันหลายสนาม ครอบครัวละเอาจริงๆเราเจอกันแล้วเราทำงานด้วยกันแล้วเรารู้สึกสบายใจ
มัน เหมือนเพื่อนนะ
ใช่มันถ้าเจอทีมงาน Turn Pro อ่ะไม่ต้องห่วงว่าจะมีไม่มีความไม่ปลอดภัยเขา
อือฮึ
safe ทั้งนักเตะแล้วก็ safe ทั้งทีมงาน
อือฮึ
ผู้จัดแล้วไม่ใช่ว่า safe แค่ทีม Turn Pro อย่างเดียว
อือฮึ
safe ทุกคน
อือฮึ
ไม่ดีก็อัดคลิปลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ใช่ง่าย
มันมีนักฟุตบอลที่เคยทักหาแล้วมีเจ้าของทีมที่เคยพาไปจะซื้อเสื้อผ้าให้เอา
ๆอ่ะ
นักฟุตบอลที่หมอชอบที่สุดใคร
ส่วนมากก็ไม่ได้มีที่รู้สึกว่าชอบที่สุดเพราะว่าเราชอบนักพากย์
อือฮึ
ก็ชอบอะค่ะ
ของจริงวะ
จริงไหม
มาสัมภาษณ์คนไม่ผิดเลย
<laughs>
เฮ้ย EP นี้เป็น EP ที่ผมรู้สึกสบายใจที่สุดละ
เออก็สบายใจเหมือนเรา
จริงได้เจอหมอ
นั่งในหน้าบ้านเหมือนคุยกันนั่งหน้าบ้านของเรา
เหมือนเพื่อนคุยกันนะ
ใช่
เหมือนเพื่อนคุยกันก็ไม่ได้มีใครชื่นชอบเป็นพิเศษแต่รู้สึกว่า
เรารักไม่เราอะศรัทธาในทีมของเราอยู่แล้วที่เราไปทำงานเราต้องศรัทธาในทีมก่อนศรัทธาในนักเตะ
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ถ้าถามว่ารักรักไหมรักเหมือนลูกก็มีรักเหมือนพี่ก็มีรักเหมือนเพื่อนก็มีอะไรเงี้ย
อืมอืม
รักทุกคนทุกคนเก่งหมดเลย
รักทุกคนหมด
หนูเชื่อว่าทีมที่หนูเข้าไปอยู่ณจุดๆนั้นอะคือเป็น the best อะจริงๆเราต้องศรัทธาศรัทธาคือนักเตะอย่างน้อยเดินไปนักเตะแม่โอ้โหนักเตะเราเลิศก่อนเลยอย่างน้อยเราถ้าเราไม่ศรัทธาในนักเตะอะ
จริง จริง อ่าฮะ
มันจะทำให้ทีมดู drop
อ่าฮะ
ทีมงานไม่ศรัทธาในนักเตะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องให้เขาเป็น the best ก่อนสุดหล่อของนักทุกคน
สิ่งที่ได้กลับมาหลังจากที่เราไปเดินสายทำอะไรหมดทุกอย่างแล้ว เป็นทุกอย่างให้เธอกันหมดแล้ว สิ่งที่ได้กลับมาในชีวิตเราเป็นอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มันมีก็ทั้งข้อเสียแล้วก็ข้อลบอะค่ะเพราะเราเป็นผู้หญิงอะเนาะ
ขอข้อดีก่อน
ข้อดีก็คือหนึ่ง อันเรื่องรายได้อย่างที่นายบอกว่านั้นมีลูกมีครอบครัวมีภาระมีรายได้เสริมแน่นอนแหละมันก็ต้องมาเอามาจุนเจือตัวเองเลี้ยงดูตัวเองได้ละหนึ่งโดยที่แบบเป็นเงินที่เราหามาได้
น้ำพักน้ำแรง
น้ำพักน้ำแรงข้อดีก็หนึ่งโชว์ศักยภาพอย่างน้อยความรู้ที่เรามีอ่ะมันก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะมันก็เหมือนทบทวนความรู้ตลอดเวลา
อือฮึ อือฮึ
อย่างเช่นการดึงไหล่ บ่อยๆที่เจออะไรอย่างเงี้ยบางเคสก็อาจจะเจออย่างอื่นแล้วก็ต้องเหมือนให้ความรู้เข้าไปอย่างเงี้ยนี่คือ
อือฮึ
การได้ทบทวนความรู้ตัวเองไป
อือฮึและสิ่งที่ มันมีสิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดีอ่ะ
ใช่อย่างสิ่งไม่ดีก็มันก็มีด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงและบุคลิกของนายก็ไม่ได้หวานจ๋าเลยเป็นคน
อ่าฮะ
fierce ๆก็อาจจะมีว่าเอ้ยทำไมทำตัวไม่เหมาะสมเต้นในสนามทั้งที่เราก็อยู่ในสายการพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมองว่ามันคือการ entertain
อือฮึ
เอาจริงๆมันเครียดนะ
เครียดไหม
เครียดเวลาลูกเข้าไอ้สเปรย์ฉีดบนฟ้านั่นคือจุดปลดปล่อยของนั้นแล้วว่า มันได้อะ
แต่ได้ข่าวว่าโดน ผลตอบรับกลับมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ไม่เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงไงเราต้องเรียบร้อยเราอยู่สายการพยาบาลเราต้องเรียบร้อยมีมง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะไม่มง
เออใช่
ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยท้ายเนี่ย
ก็ฝากถึงอะไรเหรอคะก็ไม่ได้ฝากอะไรมากเพราะหนูเชื่อว่าทุกๆวันนี้หนูพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหนูไปทำงานจริงๆแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
อยากให้มองหนูอีกมุมหนึ่งว่าเอ้ยจริงๆแล้วอะทีมแพทย์ในสนามที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้สามารถแค่วิ่งไปฉีดสเปรย์ได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยเขาสามารถปฐมพยาบาลได้อย่างอื่นหรืออยากให้มองเรื่องศักยภาพหนูมากกว่าบุคลิกภาพของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อาจจะมองว่าหลังเลิกงานอาจจะมี fierce หน่อยมีกิจกรรมหลังเลิกงานนิดนึงแต่ก็มองว่าเอ้ยนั่นคือการผ่อนคลาย
อือฮึ
ไม่อยากให้เอาทุกอย่างมารวมกันใช่แค่นั้นเอง
หมอแนท นี่แหละหมอแนท69
ใช่จริงๆเราเป็นคนเครียดนะเออ
อ่าจริงอ่ะ
ก็อย่างที่เราคุยกันเออ
เอาเรื่องจริงเรื่องจริงนี่ท่านผู้ชมทางบ้านถ้าชอบ EP นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับหมอแนทอีก ฝากคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมไปจัดการแล้วถามให้
ได้
โอเคอะ
ได้
ได้ละ
ได้ อืม
ของจริงชอบปะ ใครเอาเรื่องจริงนะนี่มันเป็นผมกำลังจะทำรายการใหม่ในช่องตัวเอง
ชอบไหมล่ะ
ซึ่งแบบเป็นรายการเหมือนกับคุยกับผู้หญิงนี่แบบ เมียนักบอลมั่ง พยาบาลคนที่เป็นไวรัลณเวลานั้นๆ
อืมก็ดีค่ะเปิดโลกอย่างน้อย มันทำให้บุคคลหนึ่งได้มีโอกาสได้มาพูดอ่ะเหมือนนั้นนั่นก็ต้องขอบคุณบางนานที่ให้โอกาสมาอยู่จุดนี้ได้มาพูดบ้างเพราะบางคนเราก็ได้แค่เดินผ่าน อะไรเงี้ยเดินผ่านแล้วเขาอาจจะมองเราอีกมุมหนึ่งหรืออาจจะมองเราในบทบาทของ นักกองเชียร์ที่เออนิดนึงกับกรรมการแต่จริงๆแล้วนั้นไม่มีอะไรนะคะนั่นก็เป็นคนน่ารักนี่แหละด่าแต่กับกรรมการค่ะไม่ค่อยด่านักเตะด้วยกัน
เอาเรื่องจริงนะตั้งแต่ผมเห็นหมอแนทมาหูนานแล้วปีนึงได้ไหม
ปีกว่าแล้วใช่
ปีกว่าเนอะ ได้นะวันนี้ผมว่าหมอแนทสวยที่สุดแล้วล่ะ
ใช่มันพูดดีไง
จริง พูดดีอะไรดีเพราะทุกครั้งมาคุยกับผมนะเว้ย
<laughs>
ผมโคตรอยากอัดเสียงเลยและให้ทุกคนทางบ้านดูว่าโอ้โหหมอแม่งของจริง
อ๋อก็ต้อง
ติดตามได้ช่องทางไหนลูกจะจบแล้ว
เอาจริงๆอ่ะ Facebook นั้นยังไม่ได้เปิดเพราะว่าด้วยเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ติดตามใน TikTok net 69 naet 69
อ่าฮะ
ใช่ติดตามใน TikTok เถอะเพราะชอบ
TikTok ดีกว่า
TikTok ชอบเล่นชอบเล่น TikTok
อย่ามา
ชอบเต้นใน TikTok
ใช่อย่ามายุ่งใน Facebook นะเพราะมันเป็นส่วนตัวเขาเข้าใจไหม
ใช่ ใช่ก็มีแค่บางนานกับแนทเท่านั้นที่จะรู้กัน
รูปกูบ่อยแท้
อืมก็หอมหอมอยู่
ก็หอมอยู่แหละ วันนี้ครับเดี๋ยวเราต้องลาไปก่อนนะวันนี้ขอบคุณหมอแนทมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ที่มาสละเวลาอันน้อยนิดเดี๋ยวต้องไปธุระต่อ
ใช่
คือตามจริงมันถ่ายจบนานแล้ว
ใช่
ใช่มันถ่ายจบไปนานแล้ว
มันคืออาถรรพ์
ใช่อาถรรพ์
ของนั้นมันแรง
เอาเรื่องจริงนะผมกล้องตัวนี้ชุดนี้นะผมไม่ถ่ายใครก็แล้วแต่ เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยถ่ายหมอแนทเป็นคนแรกเลยเอาเรื่องจริง
ก็ของมันแรง
ของจริงว่ะ
สระบุรีอะไร
เนื้อนุ่ม
ไอ้ยอีก
นมดี
อะไรอีก
กะหรี่ปั๊บดังครับ
อ่า
ขอบคุณหมอแนทด้วยวันนี้ก็เอาเสื้อมาฝากนะ
<laughs>
ทีแรกก็จะเอาสนับแข้งมาฝากไม่รู้จะเอามาฝากทำไม
อ๋อเออเอามาเถอะเอามาเถอะเอามาเถอะเอ้ยเอามาเอามาเถอะเอาเอา
ใช่ เอาวะ เอา เอาก็เอาวันนี้ขอบคุณหมอแนทด้วยเจ้าตัวก็สั่งเสื้อผมนะ
ใช่ได้เลข002งงมากใครได้001ทักมาบอกหน่อยจริงนะยังงงว่าไอ้ศูนย์เนี่ย
จริงเหรอ เฮ้ย664
ใช่
เกือบ69ว่ะ
69บางเออ เออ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 
ชอบเล่น 69 ไหมเหรอโอเคขอบคุณมากนะจ๊ะโอเค
ขอบคุณค่ะอันนี้คนที่บ้านใส่ได้ไหมคะเหมือนเดิม
ได้ค่ะล่าสุดโคตรแสบเลยขอเสื้อกูไปตัวแรกเวอร์ชันแรกเอาไปให้ผู้ชายใส่แล้วก็ถ่ายมาให้ดูด้วยโคตรแสบเลยเอาวันนี้ขอบคุณมากแล้วกันนะ
อ่า ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเควันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับแล้วฝากไปด้วย EP หน้าอยากให้ผมไปถ่าย เด็กผู้หญิงที่ไหนเมียใครหรือว่าขอบสนามผู้หญิงคนไหน ทักมาได้ใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะไปหายันที่
โอเค
โอเคไหมครับกับรายการ อะไรล่ะ
อะไรนะ
หมีจ๋าบังมาแวว